ว่างไหนก่อน
ขอโทษที่กบเป็นเมียใหญ่ของเธอไม่ได้ เพราะกบขี้ข้านขายหมู
แม่ดีบอกแม่ดี
สวัสดี
โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องมาร์กี้ชาแนลนะคะ เนี่ยดีว่าแม่ซื้อหยังมาฝากพี่หยังเนี่ยนี่นะ ไปอัน พานี่ไปซื้อต้นใหม่มากพี่น้องก็เลยซื้อของมาฝากเพิ่นนะคะเบิ่งเห็ดคุณยายซื้อเห็ดมาเดี๋ยวมื้ออื่นสิแกงใส่อัน ผักติ๋ว เอาให้น้องกินด้วยลูกไปลูกไปเดี๋ยวเอานี้ไปใส่จานเอาไปล้างก่อนไปลูก
ครับ
ไปข้างในโอ้เฮียจับเอา เอาไปล้างใส่จานสวยๆนะลูกนะเดี๋ยวเราไปให้แม่ยุ้ยกินกันนะโอเคไหม
ครับ เอ๊ะ
เทใส่นี่ก็ได้ค่ะ นี่เทลงนี่หมดเลยเทลงนี่หมดไม่เทลงนี่หมดเลยแล้วก็หนูก็ล้างเลย
ไม่เอา มาเดี๋ยวหนูจัด
นี่ไม่เดี๋ยวแม่แกะนี่ออกให้ หนูเปิดน้ำมาใส่สิ เทลงหมดเลย เทลงหมดเลยแล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ล้างแล้วก็ไปเอาจานมาจัดใส่ไงคะ
ทำไมไม่จัดนะ
ก็ไปเอาจานมาจัดใส่ค่ะก็เทออกหมดเลยก็ล้างก่อน ไปเอามาล้างก่อน
นี่อะไร
อันนี้ก็ช่างมันค่ะไปเปิดน้ำใส่นะคะ เดี๋ยวนี่ไปให้แม่เพิ่นกินพี่น้อง นี่คือเก่งแต่โอ้เป็นสาวค่ะโอ้ เก่งมากเลยลูกสาวใครเนี่ย เห็นไหมโอ้ ผมด้วยค่ะ มาค่ะ
เดี๋ยวขอล้างก่อน เอาไว้ใส่เนี่ย
เอาตั้งนี่ค่ะ นี่เราเอาลูกที่มันสุกๆนะลูกลูกมันยังไม่สุกเราก็เก็บไว้ก่อน
ไม่เอากินด้วย เพราะมัน
ลูกไม่สุกไม่ต้องเอามาเดี๋ยวมันไม่หวานค่ะ นั่นแหละค่ะเลือกลงมาค่ะ
หมด
เลือกลงได้ดีลูกเร็วค่ะแม่ยืดไปก่อนซะเนาะสาค่ะเร็วเร็วเร็ว
ไม่ไปไหน
เขาสิไปก่อนเขาสิลงไปข้างลงก่อน น้ำมันไม่ใหญ่จ้ะ เดี๋ยวแม่ล้างช่วยนะคะ เอามาอีกค่ะ เอาไปให้ป้าป๋ากินด้วยไหม ไปป้าป๋ากินน้ำบ่
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
ไม่ไปจ้ะ
ป้าป๋าอยู่ข้างล่างนู่น
เหรอ แล้วเดินไปเหรอ
ค่ะ
เยอะจังอ่ะ
ไปค่ะทีนี้
อ๋อจะไปได้ไงลูก
ให้แม่ถือนี้ให้ไป ไปเร็วๆค่ะเร็วๆแม่อยู่ๆมาเราแม่อยู่ ไปเลย ให้แม่ไม่ได้กินน้ำบ่
เอา
ฮะ ให้แม่ไม่ได้กินน้ำบ่ แต่อย่างคือว่าให้กิน
กิน
ไม่กิน
นี่มันเปิด ทำอะไรเหรอ ไหนน้ำจิ้มก็มี
เอาลง มีน้ำจิ้มน้ำดี นวดถือให้
มีน้ำส้มนะมีน้ำแดง
เอิ้นแม่ไม่ดีนะแม่ไม่ได้กินบ่
ส้มส้ม
ส้มส้ม
พอแล้วค่ะ
มากินดิ
กินใส่ลูก
เขาจะกินดิ
ไปแม่แม่กับแม่จูนกินน้ำนะ
พาพี่ให้แม่จูนกินน้ำ น้องแม่ยืดจัดสวนสวยบ่ สวยแต่ว่า
นี่มา
สวยแต่ว่า
แม่มั่ง
โอ้ย คนงามเนาะมาสั่น <laughs> ไปนั่งสิไปนั่งกับแม่ไป
มา มาเลยมานั่งกับแม่เนี่ย
ไปนั่งกับแม่ไป
มา
อยากกิน
อืม
สมอยู่อ่ะ
สมนิดหน่อย
มันมาน่ะสุกมันบ่
อืม สมปะ
โอ๊ย ตก
โอ้ยโอ้ย
อืม
ใช่ปะ วันนี้หนูมีการบ้านไหมคะ มีไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
มีการบ้านไหม น้องก็สิว่ามี
ไม่รู้
ตัว มียูนบ่
นัวปะ นัวเนาะ เป็นนัวนัวเนาะ
<laughs>
กินกับลูกพี่น้องค่ะสตรอเบอรี่ แนวมักเพิ่น ของมักเพิ่น
มักคือหยังอีกตัว อันซุ่มหน่วยใหญ่ๆน่ะเนาะอยู่เรื่องเก่านั่นยังแซ่บ
อืมร้านหน้าตลาด
เออฉันซื้อมามื้อนั้นแซ่บแซ่บ
ฉันก็เวลาฉันซื้อมาให้อยู่ฉันก็ซื้อร้านหน้าตลาด อืม มากี่เบิ่ง
นาว่าชม
มาชม
อืมแบบผสมเพราะว่าพี่น้องค่ะ
เพิ่นมักตัว
อืม
โอ้ถูกอันย่อยใส่มือมือโพงเลย สิเฮ็ดจั่งใดให้หนูย่อยใส่มือเจ้าของ
ถ้าถืออีกสิว่าแนวใดนี่
ก็สิเป็นปอบ <laughs>
โอ้ย มากี่ถ้าแม่ถือหวยอีกสิว่าแนวใดนี่ อีหนูสิกินอีหยัง วันนี้บายสีใหญ่ได้บ้านนี่
อย่าลืมเด้อพี่น้องมื้อแลงเลขลาวเด้
บายสีใหญ่ได้บ้านนี่ขึ้นบ้านใหม่แม่
พาไปซื้อ
บายสีพญานาคใหญ่ได้บ้านนี่ จ้างเขาเฮ็ดอีกได้บ้าน เฮง
ให้เฮงนะคะให้เฮง
เฮงเฮงโลดค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องอาจจะเห็นอยู่นะคะในไลฟ์สดของอันโอดเยา บอกว่าใดนะพี่น้องเขาจะบ่ให้บอก
มาดาม เออ
เขาจะให้เบิ่งเอา
เบิ่งเอาในไลฟ์สดเด้อพี่น้องไลฟ์สดช่องโอ๊ตยาวนะคะ Family นะคะไลฟ์ไปบางแรงหัน ผู้ใดอยากดวงดีฝากไปเบิ่ง
ผู้ใดเบิ่งบ่ทันอย่าไปย้อนเบิ่ง นะครับพี่น้องค่ะผู้ใดอยากเบิ่งอีกเขาไปเบิ่งในช่อง YouTube ของนิลุยนิลุยเอาคลิปลงแล้ว นะครับพี่น้องค่ะ
ว่า
เฮงเฮงปัง
อายำพักเรื่องงำ
ว้าย
ยำเบิ่ง
ผักจั่งใดลูก
อันนี้มันนวลมัน
ยำผักลงน้ำกัน แซ่บหลาย
แซ่บหลายบ่ลูก
พี่น้อง บรรยากาศอากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีมากวันนี้
อากาศดีดีวันนี้ เบิ่งบรรยากาศตอนเปิดไฟนี่งามๆเด้ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ สวนสวยๆ โตนี่ก็ตาหักแต่ว่า ก็เกาะอยู่ตัวเดียวนี่ สวยมากนะคะนี่ลุยบันเทศเอาเองเพิ่นได้นี่ สวยมากมายนะคะ บูชาองค์หลวงปู่ พี่น้องมาดามจูนเพิ่นเอาไข่เอาของมาเซ่นไหว้เพราะว่าเพิ่นบนไว้เมื่อวานนี้นะคะ เพิ่นจุดธูปพี่น้อง
มื้อใดจะกินเลี้ยง
อิหยัง
มื้อใดอยากกินเลี้ยงสิเลี้ยง
กินมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้บ่ทันแล้ว
<laughs>
มื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้วันพระ
แม่ลีว่ากินมื้อนี้
เขาสิไปสวดมนต์ น่าจะไปสวดมนต์วันศีล
โอ้ยอิ่มแล้วมื้อนี้กินบ่ได้ดอกกินข้าวมาบักหลายหนึ่งว่าหั่น
ฉันจะไปสวดมนต์ใส่ชุดขาวสวดมนต์
ท้องคือใหญ่แท้
เจ้าของรับอีเป็นก็โมได้ไหม
อยู่ห้อง
สร้างมองดีล่ะ
<laughs> สร้างอีหยัง
จอค่ะค่ะเอียจอ โอ้
อันนั้นว่า
บินจะมาบินเข้าปากคน
เพิ่นว่าผิดโว้ยยุ่ยยุ่ยแม่งใหม่ปีเข้าปากกบหั่น
เอีย
ว่าพักอะ
เอาหมู่ก็นั่งอยู่นี่หมู่ก็ยืนอยู่นี่แต่โดดเลยมันยังบ่เข้าเอา
ไม่แล้วเอาไฟเปิดแฟลชมาส่องใส่หน้ามัว มันก็บินมาตัว
ก็ไปใส่มาดามจูนได้มาถ้าไปใส่นี่ลุยพร้อมมันคือบ่เป็นหยังเอา
ไฟมันเยอะไฟมันมานี่
บ่แม่นว่าถ้ามาหาเจ้าของจังได๋แม่งใหม่ไปบินเข้าปาก
ห้าเมงใหม่มา
มันรู้จักไง
หายไปใส่
เพิ่นน่ะแอว แอวแอวคัก
เพราะเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะ
โอ้ยผู้หญิงตัวเล็กว่าซั่นตัวเล็กอยู่บ่ลูก
ตัวเล็กๆน่ารัก
บ่
อ้วนไปใส่อ้วน
งัว
บ่ทันน่ะตื่นบ่ คือไปไส
นอนอยู่หัน
เอา
ตอนดาเลิกเรียนมานอนรับมีทีวี
เอาซ้ำนี่ตัวเพิ่นลูกมาอ่านหาหดสวนจะไปปลูกอ้ายไหมลูก โอ้พ่อมาแล้วพุ่น
ขอโทษที่ฉัน
โอ้ คือว่าแบกแค่4สอบรถ
บนสร้างเลย
ก็สร้างตัวสันบักใหญ่หนึ่ง เอา
จะไม่บอกให้ผัว
บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่น หนูอะไรไหมลูก
ขอโทษที่โก เป็นเมียใหญ่ของเธอไม่ได้
ปากตีโจ และมึงอีลุย
เพราะกบขี้ข้านขายหมู
โอ้ย
ลองมากระดาษเพี้ยมาหันมาได้ยินครับ ฟังแล้วก็
ขอโทษที่กบเป็นเมียใหญ่ของเธอไม่ได้ เพราะกบขี้ข้านขายหมู
เป็นบ้าเลยลุยเอ้ย เป็นบ้าเป็นบอ
แม่ดีบ่แม่ดี
เป็นบ้า
การ จวน เวลาเขาจะกินเลี้ยงกันนี่ต้องให้แม่ลีเป็นคนไปซื้อหมู
ต้องเขาเอามาส่งผีเด้
นั่นแหล้วก็สร้างในตีก็สิสร้างมาในตีอยากเห็นคนขายหมู ก็จะเห็นแฟนแม่ลีไง
บ่มีดอกฟ้า
ก็สร้างที่ลาให้จูนสร้างก็ได้เอาที่จูนหนูจักอยู่
สร้างกับไผล่ะ
หนูจักเขียงหมูอยู่
เรื่องหมูมันสิอืดอยู่ในเรื่องบักหลายหนึ่ง
บรรยากาศพี่น้อง ดี
เล่นเราแล้วเขียวเนาะ
แม่
โอ้ยเมื่ออาบน้ำสวดมนต์กันนะ
เล่าไปมันมากิน อีจูนหัวกูว่าเหม็นเหล่านะมึงมาสั่น
บ่ได้กินเหล้าเด้อ
ไปหาว่าบาปมัน
มันพระบ่กินจ้า
โอ้ยนี่ลุยนี่ลุยมากเลยเนี่ยคุณ
รู้สึกตรงๆมากจ้ะ
หัวไปป้าป๋ากินเนาะ ให้ป้าป๋ากินนั่นเนี่ยไป
ไปก็ขี่รถอ้วนไปเห็นเป็นรถคันนี้
พ่อเจ้าไปป้าป๋ากิน
ก็ขี่อย่างแบบ
มะขามหวาน บอกพ่อหอมกินนะกินเป็นบ่หนึ่งสตรอเบอรี่
มาอีหยังนี่
มายัง
นี่
หวานมันบ่ ที่นี่จำแก้ว
หวานอยู่ หวานอยู่บ่ อะไรซี่นะลูก สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องมาร์กี้ชาแนลด้วยนะคะคลิปนี้เอาไว้สำนีเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องให้ป้าป๋ากินน้ำนั่น
บ่
เอาไปอย่างที่บ่ เห็นแล้วให้ป้าป๋ากินน้ำนั่นป้าป๋ากินบ่ กินบ่ถามป้าป๋าได้เร็ว
กินบ่
แพงโพดบ่กินน้ำกูเด้อ
กินน้ำ
เขาเขียนแล้ว เขาเขียนแล้ว
ยัง
เอาก็สิกระซังมาหาป้าป๋าติ
เยอะ
หากอยู่กับไปงอเขาจนว่าเขาเขียด ไปถามเขากันนะเขียนให้หลาบ้านไหม
นี่เด้อมันหวาน
ว่า อะไรไม่ได้คลิปนี้เอาไว้สำนีเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ